Messenger ไอ้ไก่ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่เฮ้ย ไอ้ไก่เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้ไก่เว้ยไอ้ไก่ โซลาเซลล์ฮะ ทำนายตลอดไป เอา โซลา เซลล์ฮะ แผงไก่โซลาเซลล์ เฮ้ย ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่มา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 โอ๊ยไอ้ไก่ใช้ปืนเดียวกันอย่าลอกเลียนแบบไอ้ไก่ แล้วมันเดินอะไรแถวปั๊บ มันเป็นมหาสงครามเลยแล้วน่ะ เอาไว้ อยู่ก็หายตัวเอ้ยมันใช้การแฮกเกม มันใช้การแฮกเกมฮะ หมอชุบหมอจงชุบผมหมอจงชุบผม ก่อนที่ข้าศึกจะมานะ เอ้ยข้าศึกมาแล้ว เอ้ยเอ้ยโดนข้าศึกเอ้ยขอบใจ แล้วมันก็โดนกระแสไฟฟ้าต่อ หมอข้าศึกข้าศึกมาเอ้า แย่งเฉย ข้าศึกข้าศึกอุ้ย ข้าศึกมาข้าศึกมาแล้ว ไม่น่าไปเปรี้ยวเลย ข้าศึกมาหมอหมอหมอข้าศึกมาโอ้ข้าศึกโอ้หมอโดนยิงหัวตายโอ้ หมอหมอ ข้าศึกข้าศึกมา ข้าศึกมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังฮะระวังฮะ ข้าศึกมา ข้าศึกอู้อู้ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วโอ้ยไอ้ไก่ no ผมโดนยิง มันคือเกมสามัคคี มาผมโดนยิง ผมโดนยิง ไอ้ไก่ไอ้ไก่คนเดิมมาอีกแล้ว อยากโดนฟาดระฆังปะ โอ้ย ไอ้ไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่ต้องโดนนะไอ้ไก่ต้อง โอบังโอบัง ก็ยิงโอ้โห ข้าศึกมาเพื่อนโอ้โหบุกป้อมเราไม่ไหวนะ ปกป้องหอยทากทีมเราก่อน ปกป้องข้าศึกเว้ย โอ๊ย โง่ข้าศึกมาเลยเหรอ ข้าศึกข้าศึกเหรอ หมอ หมอ หมอมันมา โดนข้าศึก ล้างแค้น โดนข้าศึกล้างแค้น ไปดีกว่า ข้าศึกมาข้าศึกมาอีกแล้วข้าศึกมาไอ้ไก่ เอาไอ้ไก่หายตัวไอ้ข้าศึกข้าศึก โมเมนต์ถ้ามันอยู่แต่ในนี้ เออ โมเมนต์ถ้ามันอยู่แต่ในนี้ โมเมนต์โอ้ยข้าศึกข้าศึกอุ้ยข้าศึกมา ข้าศึกมาเพียบ ข้าศึกมาข้าศึกมาโอ้ย โดนข้าศึกต่อยโมเมนต์ เฮ้ยมันยิงหอยทากเรา ไป <laughs> ปกป้องหอยทากก่อน อ้าฮ่าแพ้เลย ไอ้ ข้าศึกข้าอุ เย้มาก็ชนะเลยเย้เย้ ไม่ มาแล้วข้าศึกยังไม่มา ได้เวลาชิ่งหนี เกียรติยศ เฮ้ยข้าศึกมาเฮ้ยข้าศึกอุ้ยข้าศึกข้าศึกตรงนั้นตรงนั้นมันไปฆ่าเขาเออนั่นแหละ ไปไปอุ้ยข้าศึกมาอีกแล้ว ข้าศึกมาฮะ ดัก เออข้าหอยทาก โมเมนต์ข้าศึกมาถือลูกซองอันตราย คูณสอง เราต้องฆ่านี้ก่อน ให้ลูกซองมันอยู่ไป มันอยู่หรอลูกซองเอ้ย เอ้ยขอโทษมือปืนลั่น ข้าศึกข้าศึกมาข้าศึกมาอู้ นั่นน่ะข้าศึกมา ข้าศึกมา ข้าศึกมาอ้าวแล้วมันหาย เฮ้ยใช้โปรปะนะเองอ่ะ อ้าวใช้โปรปะนะล็อกเป้าหมายนะบิ๊กบอส กันอยู่ได้เด้ เฮ้ ตุงตังกะลากัง ข้าศึกข้าศึกฮะข้าศึกโอ้ย ลูกฉันอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด สถานการณ์เลวร้ายที่เปลี่ยน ขอกำลังเสริมด้วยเปลี่ยน อ้าวไม่มีใครมาเลยเปลี่ยน <laughs> ไปไปไปเลยเปลี่ยน เอ้ยมีคนมาเอ้ย ขอบใจ ขอบใจความเป็นโปรของนายเพื่อน นายคือโปร ไปได้ดีอ๋อ ไปไม่บอกเพื่อนเลย <laughs> ผมลาดเขาเย่ขอบใจ ที่ให้เราลาดเพื่อน เอ้ยหมอฆ่าศึกมา อุ้ย <laughs> ตายคู่ หมอ ตะลุงตุงนางครับตะลุงตุงนาง ลุงหลบทางครับ หอยทากจะเดินครับหอยทาก <laughs> หอยทากจะเดินครับขออนุญาตครับ ไปครับไปครับ ตรงนี้ว่างครับตรงนี้ว่างครับไปครับไปครับ เฮ้ยตรงนี้ <laughs> สามารถคัง เอี่ยม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสามารถคังไปด้วย ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเปลี่ยนเฮ้ย ลูกสองฮะลูกสองมันไม่นิยม ผมอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเปลี่ยนขอกำลังเสริมได้เปลี่ยนเอา เอกกำลังเสริมใช้โปรด้วยนะโอ้โห วิ่ง เฮ้ย อุ้ย ตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเปลี่ยน อ้าวเอ๊ชนะเอ๊ ไป <laughs> แล้วก็เล่นทั่วไปโอเค ต่อ ตอนนี้ทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเปลี่ยน มีซามูไรมาลุงหลบแป๊ะ ขอบใจลุงที่หลบให้ แต่ว่าลุงนั้นตายก่อนทีมไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแดนเสียใจนะลุง โอ๊ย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  ใครมันใช้สูตรโปโอ้โหสูตรโป โอ๊ย ตอนนี้ฆ่าคนได้แล้วเปลี่ยน ตอนนี้ฆ่าคนได้แล้วเปลี่ยน เฮ้ย ตาหนึ่งนึกว่าขอบตาสุดท้ายละอันนี้จริงๆละ ตอนนี้ฆ่าคนได้แล้วเปลี่ยน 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 เจอไอ้บิ๊กบอสอะ ผมเจอไอ้บิ๊กบอสเพื่อนร่วมทีมเก่าผม แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เขาไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมเก่าแล้ว เขาคือ คนที่เลวร้ายที่สุดเปลี่ยน มันต้องมีคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และผมช่วยเขาไปแล้วเปลี่ยน มันวาร์ปไปไหนวะเปลี่ยน ยังไงเขาก็ตายอยู่แล้วฮะ รักษาเอาการเอาตัวรอดแบบนั้นไม่น่าไหว ตกตาย ตายตุ๊บเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่บิ๊ก เฟรมเฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมมันอยู่ตรงนั้นนะพี่เฟรมข้าศึกมาแล้ว แต่พี่เฟรมเออตายกันนะเปลี่ยนไม่งั้นเขาจะได้คะแนนทีมเปลี่ยน ไม่ เอ็งฆ่าเพื่อนเราเปลี่ยน ตอนนี้มีคนตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย เปลี่ยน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 ไอ้ซามูไรก็ตายง่ายจังเนาะ มันรี status โอ้โอ้เย้ ผมได้ MVP เนี่ย สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ข้าศึกมาแล้ว ไปครับ